กล้ามเนื้อมีลักษณะคล้ายรูปรักบี้ ส่วนหัวท้ายเป็นเอ็นกล้ามเนื้อทำหน้าที่เชื่อมกล้ามเนื้อเข้ากับกระดูก เมื่อกล้ามเนื้อหดตัวจะดึงกระดูกเข้ามาใกล้กันมากขึ้นทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของข้อต่อต่างๆในร่างกาย เช่นการงอ เหยียดข้อศอก หรือการทำงานร่วมกันของกล้ามเนื้อด้านหน้าและด้านหลังของข้อศอก ในการออกกำลังกายและเล่นกีฬาที่ถูกต้องจะต้องประกอบด้วย 4 ขั้นตอนได้แก่ 1. การอบอุ่นร่างกายหรือวอร์มอัพ ซึ่งจะเป็นการอบอุ่นร่างกายทั่วไป 2. การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ซึ่งจะทำให้กล้ามเนื้อมีความพร้อมในการเล่นกีฬา 3. ช่วงของการออกกำลังกายและเล่นกีฬา ซึ่งควรจะมีความเหนื่อยและเวลาที่พอเหมาะในแต่ละบุคคล 4. การคลายอุ่นร่างกายหรือคูลดาวน์โดยค่อยๆลดความเหนื่อยของการออกกำลังกายและเล่นกีฬาลง พร้อมๆกับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อลดการตึงและทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย
จะเห็นได้ว่าการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเป็นองค์ประกอบหนึ่งของการอบอุ่นและคลายอุ่นร่างกาย ช่วยเพิ่มความอ่อนตัวหรือความยืดหยุ่นตัว และระยะการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อและข้อต่อ ลดอาการตึง เกร็งของกล้ามเนื้อทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย และยังช่วยป้องกันการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาได้อย่างมาก
ในภาพนี้นะครับจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อสะโพกด้านในนะครับ ท่ายืดกล้ามเนื้อปลายแขนด้านนอก ยืดกล้ามเนื้อคอด้านข้าง โดยกล้ามเนื้อส่วนที่ได้รับการยืดนะครับ จะเป็นกล้ามเนื้อคอบริเวณกกหูนะครับ ท่ายืดกล้ามเนื้อหน้าขา ส่วนที่ได้รับการยืดนะครับ จะเป็นกล้ามเนื้อหน้าขาและกล้ามเนื้อสีข้างด้านในนะครับ ท่ายืดกล้ามเนื้อปลายแขนด้านนอก ท่ายืดกล้ามเนื้อไหล่ด้านข้าง ท่ายืดกล้ามเนื้อหลังส่วนบน หรือกล้ามเนื้อทราพีเซียส กล้ามเนื้อทราพีเซียสก็เป็นกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณตั้งแต่ท้ายทอยนะครับ ลงไปจนถึงเกือบกลางหลัง ท่ายืดกล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง ท่ายืดกล้ามเนื้อน่อง ท่ายืดกล้ามเนื้อขาด้านหลัง ท่ายืดกล้ามเนื้อสะโพก อันนี้จะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อน่องด้านหลังและด้านข้างนะครับ ท่ายืดกล้ามเนื้อท้องด้านนอกนะครับ โดยท่ามุมขวาบนจะได้ยืดกล้ามเนื้อส่วนสะโพกเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ กล้ามเนื้อส่วนหน้าอกนะครับ โดยภาพที่2จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อหน้าอก โดยที่มีผู้ช่วยด้วยนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อส่วนหน้าแข้งนะครับ